มีต่างชาติคนหนึ่งชื่อว่าแจ็ค เป็นชาวฝรั่งเศสมาเที่ยวประเทศไทยครั้งแรก แจ็คตั้งใจที่จะไปเกาะเต่า แต่สื่อสารกันผิดพลาดกับคนขับรถ คนขับพาแจ็คไปดอยเต่า เกาะเต่าสุราษฎร์ ดอยเต่าเชียงใหม่ มันคนละทิศเลยเด้อ แล้วระหว่างทางก็สื่อสารกันไปมา แล้วแจ็คก็รู้สึกว่าอิงไม่ใช่แล้วนะ you you พามาผิดละมั้ง คุยกันไปเรื่อยๆ คนขับโมโห ทิ้งแจ็คเอาไว้ที่ลำพูน คนขับนี่น่าแจกบัตรทุบหลังมากนะ ทิ้งแจ็คเอาไว้ที่ลำพูน แจ็คก็ว้าเหวมากเลย แต่ปรากฏเดชะบุญมีรถขนกะหล่ำปลี ปลายทางของรถขนกะหล่ำปลีคือจะไปราชบุรี ก็เลยเอาแจ็คขึ้นรถมาด้วย ระหว่างทางที่ไปหิวข้าว ก็เลยแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันที่สุพรรณบุรี กินก๋วยเตี๋ยวก็จอยๆเลยนะอากินเสร็จปุ๊บขึ้นรถขึ้นรถเสร็จขับรถออกมาเรื่อยๆสักพักแจ็คบอกเฮ้ย you I ลืมกระเป๋าตังค์เอาไว้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว แจ็ค อยากให้แจ็คแวะถวายสังฆทานก่อนด้วยนะบางที คนขับรถบอกว่าอยากจะช่วย you กลับไปเอากระเป๋าตังค์มากเลยนะ แต่ว่า I จะต้องไปส่งผักไง ต้องไปส่งผักตอนตีสองให้ทัน เพราะเขาจะมีช่วงเวลาของเขาอยู่เขาต้องขายของเธอนึกออกไหมแจ็คก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วทำไงดีอะ กระเป๋าตังค์อะมีทั้งพาสปอร์ตมีทั้งเงินเยอะแยะมากมายอยู่ในนั้นเลย เดชะบุญ มีพลเมืองดี เก็บกระเป๋าตังค์และพาสปอร์ตได้ ก็เลยโทรแจ้งตำรวจ ตำรวจก็เลยไปรับแจ็ค แล้วก็พาแจ็คไปขึ้นบขสเพื่อที่จะให้ได้ไปถึงเกาะเต่าสักที ทีนี้ไม่หลงแล้วแน่นอนถ้าไปบขสแล้วเนี่ย เออเรื่องนี้ก็ทำให้รู้นะคะว่าจริง ๆ แล้ว <laughs> การสื่อสารสำคัญมากจริง ๆ แล้วคุณคนแรกที่ไปทิ้งเขาหน้า ใจร้ายเกินไป บ้านเรากำลังจะกระตุ้นการท่องเที่ยว ถ้าคุณทำแบบนี้มันไม่ดีนึกออกไหมถึงพวกเธอว่ายังไง เรื่องนี้ยังไง ต้องโทษอะไร โทษโชคชะตาแจ็คหรือว่าโทษการสื่อสารหรือต้องโทษอะไร งงไปหมดแล้ว